เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องมาเนี่ยมื้อเนี่ยค่ะน้ำเกงอยู่ ระหว่างสวนกล้วยกับอันโอ้ พี่น้อง ในรอบจากปีเนี่ยพี่น้องว่าเนี่ย ดู ห่างกัน3 ไร่ระหว่าง สวนกล้วยกับตีนน้ำเกง มาเบิ่ง
ไปน้ำเก่งเฉย
พูดน่ะ บัดเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งซอยสาวเสริมเนี่ยเด้อ เบิ่งเนี่ยไปเอาไปท้ายเบิ่งลุงปุ่น พี่น้อง เพิ่นไปใส่หมองบนได้คักเด้อค่ะพ่อก็ไปใส่อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ท้ายสาวเสริมก็เลย ขาจะเฮ็ดเวียกเนาะค่ะ มีแต่งานมีแต่อันนั้น สาวเสริมยุงอยู่ค่ะช่วงนี้เนาะพี่น้องจะบ่เห็นสาวเสริมไปหันไปมานี่ดอกสาวเสริมยากเวียกเจ้าของค่ะเวียกส่วนโตเลยหลายหลาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หมดถึงซ้ายว่างหันบละ
ไปอย่าระวังด้วยด้วย
ครับ พูดนะ โอ้เบิ้ง พี่น้องเถียงนาเขาอยู่นี่ที่ไหนเห็นว่าเสาเถียงนาเนี่ย นี่จะให้เนี่ยอาลานับดู หนึ่งสองสามสี่ขาดสี่ให้ฮอดไปนะฮอดตีนบ้านเขา โอ้ ปีนี้น้ำยังมากระดอกกระเดือให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย มึงดู ปีนี้ยังน้ำยังมากระดอกกระเดือแท้ละบัดนี้เฮ็ดจังได ค่อยสิลงย้ำใด อันนี้ก็เดือนกันยาก็สิปลายเดือนละ ผู้ใดหมอเก็บเห็ดขมเป็นบ้านนะพี่น้อง ดู เนี่ย โอ้ทะเลก็คัก ทะเลก็คักทะเลก็คัก เข่าค้นไปหมดแล้วเข่าค้น เข้าประตูไปหมดแล้ว บักลาป้าบ่ให้ลงไปน้ำเด้มาเล่นอยู่น้ำน้ำสิ ขามาพี่
แล้วดูร่างภาพก่อน
อ่ะสวัสดีครับหรือยัง อยากลงมาเล่นน้ำเกงสังขากก็เลยพาเพิ่นมายางเล่นให้นะซื้อๆดอกนี้เด้ เนี่ยเอาละมาเอาถอดรองเท้าก็ได้ ถอดไหมหรือจะเดินตามอันนี้ เบิ่ง ถอดรองเท้าก็ได้ มันไม่มีหนามหรอก อันนี้ป้าให้ลงไปแค่นี้เด้อ นี่ ลงไปบริเวณนี้ได้อยู่ อ่ะลงไปสิ
ลึกไหมอ่ะไม่มี
ไม่ลึกนี่ไงเนี่ยตัวเองบอกว่าอยากมาเดินเล่นตรงนี้ที่เฉยเนี่ยเห็นไหมถอดรองเท้าก็ได้ โอ้ยพี่น้องมึงดู ตาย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  น้ำปีนี่นะ อาศัยลงมาสินะ อาศัยลงมา นี่ป้าพาขี้ได้อยู่นี่ เพียงเข้านี่ได้อยู่นี่บักดาลองมาย่างก่อน เดินลงมาตรงนี้นี่ตรงนี้ คะน้าเนี่ย เดินลงมา เดินมาเลยมันไม่ตก คนอย่างไม่ย่านแหบนั่นย่านอยากลงมาเอามา เดินลงมา เพียงสาวเสริมเลยดินี่พี่น้อง อ่ะเดินอันนี้เดินลงมาตรงนี้
ไม่
นี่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 
ไหน
อ่ะลงมา อ่ะลงมาเลย
เฮ้ย
<laughs> อ่ะบอกลุงบำบอกลุงบำมารับ นี่ให้ขี่ตะหม่องเพียงเข้านี่เออนี่เพียงตรงนี้ ขี่ได้อยู่แต่ว่าบ่หาลงไปเด้
ขึ้น
หาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศค่ะอ่ะบอก FC สิอินชามาเล่นน้ำตื้นๆบอกก่อน
จะไม่ได้นัดตุ้งๆครับ
อย่าขี่เรือเฉยๆครับ
อย่าขี่เรือเฉยๆครับ
ป้าไม่พาลงลึก
ป้าไม่พาลงลึก
นี่ไง บอกลุงบำด้วยห้ามไปลึก
ลุงห้ามไปลึกนะ
ครับลุงบอมนี่ป่าข้าวตรงนี้ใกล้ๆนี่
อันนี้เพียงหัวเข่าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำมันจมซื่อๆค่ะ
นี่
จ้า เห็นหญ้าดีๆอยู่นี่เด้พี่น้องเบิ่งไหมเพราะได้พาหลานลงไปดอกเพราะว่าเพิ่นอยากมาคันบ่ให้มาเพิ่นก็ให้ก็เลยสิพาพี่น้องเนี่ยไปเบิ่งใกล้ๆนี่ค่ะ หลาซื้อแม่นบ่ อ๋อ พี่น้องมึงเนี่ยเป็นแต่น้ำนะ ฮอดอีหลีเนาะๆรอบ50กว่าปี ถ้าว่าบ้านสาวเสริมก็เคยท่วมในท่วมนานี่มันเป็นปกติอยู่แต่มันก็บ่เคยท่วมหลายปานนี้ เนี่ยประเทศน้ำบ่แม่นน้อยๆไรพี่น้อง น้ำปูอยู่ต่ำบ่ได้กินดอกเนาะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเนี่ย
นี่เขาให้
ตายละ ตายแล้วแต่ว่าคันซ้ำนั่นสิรอดอยู่นะให้ขึ้นไปถึงอะนะ มึงดูผู้น่ะเขาเพิ่นอยู่ลุ่มๆพุ่นน่ะค่ะเบิ่งต้นสลิไทยเบิ่ง พี่น้องเห็นต้นทมบนบ้านน่ะพูนพูนพูนต้นนี้พุ่น นาเพิ่นสาวก็ไล่ค่ะ
กำลังถอก
กำลังถอกกำลังหยังน่ะมึงดู โอ้
เดือดตื่นโอ้ป่าบ่อนดี
ป่าน่ะเนาะโอ้เขากำลังงามแต่มึงดูเขากำลังถอกพี่น้องอ่ะบอกลุงบำดูเผื่อมันมีถ้ามันมีมันก็อยู่นี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวค่อยพายไปนี่แหละ
อยากต้มอันอยากกินต้มหอยเชอรี่ค่ะ ก็เลยว่าจะพากันมาเบิ้ง
ลุงบอม
บอมดูหอยก่อนให้ป้าอ่อนดูไปด้วย
เมื่อวานจะเห็นปลาตรงนี้ด้วย
บักหลาอย่าลงมานะมือหนานะ
เนี่ยภูเขา
ภูเขา <laughs> พาปันกี้เลยนะไฮนานี่จะซื้อหรอกค่ะก็เป็นหยัง
ตรงนี้ก็จะ
มันบ่ายมากก็หายหายกันแล้วต้นนี่ไง หนูลงไปไหมล่ะ ลงไปไหม
อันนี้
อย่าขี่เรือเฉยๆเหรอ
แต่
หาหอยกันค่ะพี่น้อง มีปะพุ่นนี่ ถั่วเมิดแล้วเนี่ย เนี่ยเขาเพิ่นหมดแล้วพี่น้องกำลังถอกเนาะค่ะ กำลังถอก ผู้ละคนเพิ่นก็บ่ได้ใส่เข่าร้อยกันแล้วเพิ่นบ่ได้ เห็นแล้วบ่ เพิ่นก็หยุดก่อนตะ
นี่แหละ
ใส่ อ๋อมันน้อยหน่อยแท้
ต้มเนาะนี่เริ่มฟูเริ่มฟูมาแล้ว
เพิ่นว่าจะได้น้อยเดียว
เริ่มฟูแล้ว
เพิ่นต้องมาเอายามมื้อแลงพุ่น เพิ่นไต่น่ะ
ไงขวดเหล้า
นั่นล่ะเนาะ
ใครไม่
นี่อาจจะอยู่ตรงนี้นี่
แต่มีขวด
พุ่นน่ะ โอ้เอ้ยสิแม่นเพิ่นใส่เข่าร้อยกับเข่าบ่ร้อยเนี่ยพี่น้อง อันนี้มันยืดทันอยู่เนี่ย คันซ้ำนี่สิรอดอยู่นะค่ะ
ต้มแล้ว
โอ้เอ้ย โอ้ปลาน่ะบุญน่ะบุญน่ะ
ปลาหลายหลายมันนี่นะที่ไหนเขาก็หลาย
พ่อเราไม่ได้ไหลมองนี่เนาะ
ไม่ได้ไร
อ๋อพี่น้องมึงดูบังดูบังดู
น้ำเขา
ทาเครื่องที่ใส่บำ
นี่น้ำท่วมท่าเครื่องเลย
โอ้ทาเครื่องจนมิดพี่น้อง
นี่ตามคืมยืน
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อันนี้เขาขี่ตามให้นาเด้อค่ะ ขี่ตามให้นา โอ้บ่ได้ดอกหอยนะพาพี่น้องมาเบิ่งอย่างบรรยากาศซื่อๆ คอยมาไต่เอายามมื้อแลง เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
นี่นะ
น้ำนะได้ยังเถอะ เออพอยกตลาดได้ปูค่ะ
ตรงนี้คืออะไร
นี่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะค่ะบ่ได้มา
ปลาเห็ดขมเลยมึงด้วย
หอยบ่มีดอก ปลาเห็ดขมอ้าวหมดแล้วตอนนี้เบิ่งดูพี่น้องท่วมมิด
ปลาเห็ดขม
บ่ได้เก็บเห็ดดอกปีเนี่ยค่ะ โอ้เอ้ยตรงนี้เป็นเห็ดน้ำหมดแล้วเนี่ยค่ะ นี่ตื้นๆเพียงหัวเข่านี่
เนี่ยมีมดแดงด้วย
เพราะว่าบ่ได้ลงไปเลิกลงไปเลิกก็บ่ได้มีอย่างเนาะค่ะนี่พาหลานมาขี่เรือแต่ว่าบ่ให้เพิ่นลงไป เนี่ย พายเลยอยู่น้ำไห้นางสินะค่ะถึงจะตกลงไปกะเพียงหัวเข่านึง สำว่ามาเล่นน้ำแต่ว่านี่เขาก็บ่ได้มาเล่นน้ำเขาก็เลยพายมาเบิ่งหาหอยน้ำต่อฟังพร้อมเนาะค่ะเด้คันแท้นะเห็นหญ้าปะค่ะ
เป็นเห็ดด้วย
เด้เห็นหญ้าดีๆอยู่ค่ะ ตื้นๆ แต่ว่าเรือเขาก็บ่จมแสดงว่าเขาบ่หนักหลาย
มีคนอ้วนด้วยครับ
มีคน
ใคร
คือแบบ
อ้วนด้วย
คนอ้วนนะบอกมาใครคือคนอ้วนครับ
อินชอน
อีฉันอ้วนอยุสบะ
อ้วนอยู่แต่ ตกหุ่นอยู่
อ๋อสิรถหุ่นอยู่
แต่
ตอนไหนรถนะ
ตอนไปโรงเรียนสบะละ
ใช่ครับ
ไปโรงเรียนค่อยสิรถหุ่น
ตอนนี้
กลับหรือยังปะกลับปะ
โอ้ผักบุ้งนะ
บางลาได้ขี้แล้วนะปะ
แล้วจะยอดมาเลยเหรอ
เมื่อปะละ
เออเอา
อีกนิดนึงบ่ เอาสนะ ขันบ่ได้มาบ่ให้หมู่ขี้เรือเตี้ย เรือผู้ใด
เรียนชอน
ที่อินชอนสับปะลวก บอกท่านผู้ชมที่อินชอนอยู่ปอไหนแล้วท่านผู้ชมถามหาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยตอนนี้โตละ
ป.2
ป.2ครับด้วยสิ
ป.2ครับ
วันนี้ไอทำไมไม่ได้ไปโรงเรียนล่ะลูกบอกท่านผู้ชมก่อน
น้ำท่วมโรงเรียนครับ
น้ำท่วมโรงเรียนครับ
<laughs> น้ำท่วมโรงเรียนอินชอนก็เลยดีใจหรือไม่ดีใจ
ไม่ดีใจ
อ๋ออินชอนอยากไปโรงเรียนอยู่
เราเป็นได้ละ
ฉันอยากไปโรงเรียนอยู่บอกลุงบัมขับดีๆมันวินบอกเขาสิ ให้อินชอนพายช่วยไหม
มีพา
พี่น้องมึงดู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 เบิ่งบ้านเอาซอยเนี่ยค่ะ น้ำเอ้ยยังมาลายแท้เนาะ โอ้น้าเพิ่นไปหมดแล้วตอนนี้เนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดนาหมดเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อแม่นหมดเนี่ยเพิ่นเฮ็ดนาปีมันค่ะ พุ่นนะปีนี้ฮอดคนลงไปเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะค่ะดอนนั่นน่ะ มันโนนๆน่ะหม่องโนนน่ะคนเฮ็ดนะ ทางลุมมันก็เฮ็ด50ไร่พุ่นน่ะ โอ้ยปลาขาวเนาะ ปลาเขาน่ะสะพอมองพอแล้วถือกเนี่ย มันมากินต้นเขาที่มันจะเปื่อย ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ ดูพี่น้อง บรรยากาศค่ะปุ่นน่ะท่วมไปหมดเด้อค่ะ ท่วมไปทุกมองทุกเกเลยเนี่ย ปลายน้ำนะท่วมจะไปฮอดปลายน้ำเนาะหลานเนาะ พอใจหรือยังดีใจแล้วเนาะ ฮะบักลาบอกให้ฟังด้วยว่าบักลาอย่าไปซอยผู้ประสบปัญหาน้ำท่วมสบลูก
ไม่มี
บักลาเห็นป้าเบิ้งบักลาเบิ้งป้าอยู่แต่
อยู่ในคลิป
อยู่ในคลิป นี่บักลาเห็นแล้วบักลาอยากลงไปซอยกับป้าจังสิบ่ะ อาคันไปซอยได้เฮ็ดจังใดบัดเนี่ยบอกเพิ่นว่าจังใด
ขึ้น
สู้ๆนะครับจังสิบ่ สู้ๆนะครับ อินชอนมาให้กำลังใจว่าอย่างนี้เหรอ บอกผ่านตรงนี้ก็ได้บอกสิ สู้ๆนะครับพี่น้องบอกสิ
สู้ๆครับพี่น้อง
น้ำท่วมสู้ๆเด้อครับ
สู้ๆนะครับ
<laughs> พูดดีๆสิเขินทำไมล่ะ เว้าดีๆสตนาสิส่งกำลังใจพี่น้องนะเว้าไหม
มีการพูดไม่เป็น
จะทำไม่ถูก
เว้าตามป้าก็ได้สนะ พี่น้องชาวหนองคาย
พี่น้องชาวหนองคาย
หรือพี่น้องที่ว่ากำลังประสบปัญหากับน้ำท่วม โอ้ยาวปวดบละ หรือว่าพี่น้องที่ถูกน้ำท่วม เอา อินซอน พูดสิ
อินชอน
เป็นกำลังใจให้เด้อครับ
เป็นกำลังใจให้เด้อครับ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเลย ให้พ้นผ่านเนาะบอกพี่น้องเพิ่นนะ ให้พ้นผ่าน หน้าฤดูนี้ไป
ให้พ้นผ่าน หน้าฤดู ดีไป
อินซอนอยากไปซอยอยู่แต่ยังเป็นเด็กน้อย
อินซอนอยากไปซอยอยู่ อยากไปน้อย
ยังไปบ่ได้
อยากไปบ่ได้
ยังไปบ่ได้
สู้ๆเด้อครับบอกพี่น้องกัน
สู้ๆด้วยครับ
<laughs>
โอ้โหเขาผักกระหินเลยท่าน
เบิ่งเขาเพิ่นดูกำลังงามเนาะเอ้ยถอกเลยพี่น้องถอกเมิดแล้วมึงเนี่ย ถอกหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ อยากว่าอะไร
ไปส่งอินซอนหาญาติเลยนะลุงบำ
ไม่
เอาไม่ยังไงปะเนี่ย ป้าจะขี่ไปไกลๆพุ่น
ไม่ยัง
ป้าเสี่ยวมองหาเส้นไปใส่
ไม่
เอา ไม่จังไดบักลานะ
ยังไม่มีเพื่อน
แล้วบ่มีเพื่อนยังไงนี่ด่างกุ้งเพิ่นเด้อค่ะอยากมาเบิ่งเพิ่นยามอยู่ เฮาอันบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อด่างผู้ใดผู้ไหนเนาะ มึงดูพุ่นน่ะ ได้กุ้งบ่นอนเนาะ เฮาก็บ่มีเบ็ดมาลองใส่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ถูกเนาะปลาคอซุมื้อนี้คือบ่กินเบ็ดพี่น้อง
ไม่ใช่เงียบปรากฏเลยนะ
ไปส่งอินซอนก่อนครับ ซ้ำทะเลพี่น้องค่ะบ้านสาวเสื่อมซ้ำทะเลแล้ว
เพื่อนไทย
ไว้ มึงดูปุ่นน่ะ ป่านทะเล หอยบ่ขึ้นต้องยามมื้อแลงเนาะ
น้ำมันแรง
ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าบ่
น้ำมันแรงก็ขึ้นน้ำมันแรงที่ขึ้นดี
ก็ยังมาก็ยังว่าตอนค่ำดึกๆพุ่นล่ะ พุ่นเอาอีพ่อยังไม่เอางัวขึ้นเราบ่มีหม่องเลี้ยงงัวแล้วตอน
มีสามให้นะ
<laughs> แม่เราลงมาเอาจะบ่ไปใส่หมอบ่มื้อนี่ เอาละเนาะค่ะคลิปนี้กะว่าจะไปหาหอยกันที่แรกนะคะว่าหอยจะฟูว่าหอยจะขึ้นยุกลายเป็นหอยบ่ขึ้นบัดนี้ก็เลยสิพาพี่น้องนะคะมาชมบรรยากาศน้ำก่อนเนาะบ้านสาวเสริมกับบ่แม่นว่าบ่โดนวิกฤตเด้สาวไห้สาวน้ามากกว่าเนาะค่ะแต่ว่าบ้านเรือนเฮือนซันก็ยังอยู่ครบอยู่บ่ได้ถึกน้ำท่วมดอกค่ะจังใดก็เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
อุ่น บอกเลยสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ